หลายคนนะคะก็อาจสงสัยว่าทำไมเราถึงพูดเงินล้านแรกกันมากนักนะคะคำตอบก็คือเงินล้านแรกเนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยค่ะในชีวิตการเงินของเรานั่นเอง สมมุติว่าเรานะคะอายุ ยี่สิบห้า ปี แล้วก็อยากจะมีเงินล้านเนี่ยก่อนอายุ สามสิบ ซึ่งถ้าเราเริ่มต้นนะคะด้วยเงิน ห้าพัน บาท และไม่มีดอกเบี้ยเลยนะคะ นั่นหมายความว่าเราต้องมีเงินเก็บขั้นต่ำเดือนละ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาท แล้วเมื่อไหร่ล่ะมันจะไปถึงเงินล้านได้ และก็จะมีเครื่องมือไหนบ้างนะ ที่จะช่วยให้การเก็บเงินของเราเนี่ยเป็นเรื่องง่ายและก็สนุกขึ้น
Mission to the Moon. Continue with your mission.
Money Manual คู่มือการเงินสำหรับคนทำงานที่โรงเรียนไม่เคยสอน เรียนรู้ง่ายเข้าใจไว พบกับเคล็ดลับและเรื่องราวชีวิตจริงที่จะช่วยให้คุณบริหารเงินแบบมืออาชีพไม่มีวันอดตาย เก็บเงินไม่อยู่ใช้ Kept by krungsri สิแอปที่มีฟีเจอร์ช่วยเก็บออมเงินให้รับดอกเบี้ยสูงอยากเก็บเงินได้โหลดแอป Kept เลย กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในรายการ Money Manual ค่ะ วันนี้นะคะน้ำอยากจะชวนทุกคนมาคุยกันเรื่องล้านแรกกันค่ะ แต่ก่อนที่จะพูดถึงเงินล้านแรกกันนะคะ น้ำอยากจะถามก่อนว่าใครเคยรู้สึกว่าเก็บเงินไม่อยู่บ้างไหมคะแต่จริงๆหลายคนจะบอกว่าเฮ้ยจริงๆเราก็เป็นคนเก็บเงินอยู่นะคะ แต่ว่าเงินอ่ะไม่อยู่กับเราเองนะคะ ไม่ใช่ว่าผิดเรานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่แบบเงินเดือนออกมาใช่ไหมคะปรากฏว่าไม่กี่วันเนี่ยมันก็หายไปเลย ซึ่งยุคนี้เนี่ยการใช้จ่ายเนี่ยก็บอกเลยว่ามันเข้าถึงได้ง่ายจริงๆค่ะ ทั้งแอปสั่งอาหารช้อปปิ้งออนไลน์ จ่ายเงินด้วยแอปหรือ คิว อาร์ Code แค่กด สองสาม ครั้งเนี่ยเงินก็หายไปกับตาแล้วค่ะ ไม่รู้สึกว่าการจ่ายเนี่ยมันยากเหมือนกับการจ่ายด้วยเงินสดอีกต่อไปนะคะ ซึ่งพอมาคิดในเรื่องของเป้าหมายระยะยาวเนี่ยการที่เราจะมีเงินเก็บ หนึ่ง ล้านบาทแรกเนี่ยหลายคนก็อาจจะรู้สึกแบบท้อนะคะ เพราะคิดว่าโอ้โห นอกจากจะเก็บเงินไม่อยู่แล้วเนี่ยเราจะไปถึงเงินล้านได้อย่างไรค่ะ แต่วันนี้นะคะน้ำอยากจะบอกกับทุกคนเลยว่า การที่เราเนี่ยจะมีเงินล้านแรกได้เนี่ยอาจจะไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ ซึ่งบอกเลยว่ามันไม่ใช่ล้านแรกที่เราได้จากมรดก หรือรางวัลที่ได้จากลอตเตอรี่นะคะ แต่วันนี้ที่เราจะพูดคุยกันคือมันคือเงินล้านแรกที่เราสามารถหาได้ด้วยตัวเอง เก็บเอง แล้วก็สามารถสร้างขึ้นด้วยตัวเองค่ะ สิ่งที่เราต้องการนะคะสำคัญที่สุดเลยค่ะ คือคำว่าระบบค่ะ ระบบที่ช่วยให้การเก็บเงินเนี่ยเป็นไปได้จริง และการวางแผนเนี่ยอย่างมีเป้าหมายนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะน้ำจะพาทุกคนมาดูกันว่า แม้เริ่มต้นด้วยเงินเพียงแค่ ห้าพัน บาท เราจะสามารถมีเงินล้านแรกได้อย่างไรค่ะ และก็จะมีเครื่องมือไหนบ้างนะ ที่จะช่วยให้การเก็บเงินของเราเนี่ยเป็นเรื่องง่ายและก็สนุกขึ้น หลายคนนะคะก็อาจสงสัยว่าทำไม เราถึงพูดเงินล้านแรกกันมากนักนะคะคำตอบก็คือเงินล้านแรกเนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยค่ะในชีวิตการเงินของเรานั่นเองเงินล้านแรกอาจจะฟังดูเยอะนะคะแต่ในความเป็นจริงเนี่ยเงินล้านในปัจจุบันก็ไม่ได้มากมายอย่างที่คิดเพราะด้วยค่าครองชีพที่สูงขึ้นเรื่อยๆเงินล้านก็อาจจะไม่เพียงพอกับการใช้ชีวิตไม่กี่ปีหลังเกษียณค่ะแต่นอกเหนือจากมูลค่าแล้วนะคะเงินล้านแรกเนี่ยก็ถือว่ามีความหมายในแง่ของจิตวิทยาด้วยค่ะบวกกับข้อดีนะคะของยุคดิจิตอลคือมีการพัฒนาเครื่องมือตัวช่วยดีๆที่จะทำให้ตัวเราเองเนี่ยสามารถเก็บเงินได้อย่างดีขึ้นแล้วก็ทำให้การเก็บเงินของเราไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปเพราะแทนที่จะมองการออมเงินนะคะเป็นเรื่องที่น่าเบื่อเราสามารถเปลี่ยนมันให้สนุกขึ้นได้กลายเป็นเหมือนกับการเล่นเกมกับตัวเองค่ะเช่นลองตั้งเป้าหมายเล็กๆในทุกๆเดือนและก็ให้รางวัลกับตัวเองเมื่อเราสามารถทำได้หรือเราสามารถที่จะใช้วิธี challenge ต่างๆนะคะยกตัวอย่างเช่นการแบ่งเงินเป็นหมวดหมู่แล้วเราก็สามารถดูเงินในแต่ละหมวดหมู่เนี่ยโตขึ้นได้ในทุกๆวัน แต่ถ้าเราทำให้มันเป็นเรื่องที่สนุกมีระบบที่ดีแล้วก็ได้เห็นความก้าวหน้าในทุกๆวันการที่เราจะไปถึงเงินล้านแรกได้ก็จะไม่รู้สึกยากอีกต่อไปค่ะและที่สำคัญนะคะการมีเงินล้านแรกเนี่ยจะทำให้เรามีทุนที่มากพอนะคะที่สามารถสร้างรายได้แบบทบต้นได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วยซึ่งเราจะพูดถึงเรื่องนี้ในหัวข้อถัดไปนะคะการที่จะมีเงินล้านได้นั้นนะคะการบริหารเงินอย่างมีระบบคือกุญแจที่สำคัญมากๆค่ะและวันนี้นะคะน้าจะพาทุกคนมาดูตัวอย่างจริงๆค่ะที่เป็นไปได้และที่สำคัญนะคะก็คือไม่เครียดจนเกินไปด้วยค่ะตัวอย่างที่หนึ่งนะคะอายุ ยี่สิบห้า ปีนะคะแล้วก็อยากจะมีเงินล้านก่อนอายุ สามสิบ โอ้ หลายคนอาจจะรู้สึกว่ายากใช่ไหมคะสมมุติว่าเรานะคะอายุ ยี่สิบห้า ปี แล้วก็อยากจะมีเงินล้านเนี่ยก่อนอายุ สามสิบ นั่นหมายความว่าเราจะเหลือเวลาอีกเพียงแค่ ห้า ปีเท่านั้น ซึ่งถ้าเราเริ่มต้นนะคะด้วยเงิน ห้าพัน บาทและไม่มีดอกเบี้ยเลยนะคะนั่นหมายความว่าเราต้องมีเงินเก็บขั้นต่ำเดือนละ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาทโอ้โหไม่ไม่น้อยเลยนะคะแต่ตอนนี้นะคะเหลือเงินเก็บเพียงแค่เดือนละ ห้าพัน บาทคำถามคือเราจะทำยังไงดีวิธีที่หนึ่งค่ะนั่นก็คือการแบ่งเงินให้ชัดเจนตามเป้าหมายนะคะซึ่งน้ำก็เคยเห็นหลายๆคนนะคะที่ใส่เงินไว้ในบัญชีเดียวแล้วก็ไม่รู้เลยว่าเงินส่วนไหนเนี่ยเก็บเอาไว้ทำอะไร สิ่งสุดท้ายที่ได้มาก็คือเงินใช้ปุ๊บหายปั๊บแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราก็ไม่มีเงินเก็บด้วยฉะนั้นทางออกที่ดีนะคะนั่นก็คือการแบ่งเงินออกมาเป็นหมวดหมู่ให้ชัดเจนตั้งแต่แรกค่ะเช่นเงินสำรองฉุกเฉินนะคะก็เอาไว้ฝากในบัญชีที่ดอกเบี้ยสูงและก็สามารถถอนออกได้เมื่อตามที่เราต้องการนะคะซึ่งเงินสำรองฉุกเฉินเนี่ยเราก็สามารถเก็บได้อยู่ที่ สามถึงหก เท่าของรายจ่ายต่อเดือนนั่นเองค่ะหรือถัดมาค่ะเราก็อาจจะมีเป้าหมายการเงินระยะสั้นใช่ไหมล่ะคะอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ปี ยกตัวอย่างเช่นเราอยากจะมีเงินไปซื้อโน้ตบุ๊กใหม่หรืออยากจะไปเที่ยวญี่ปุ่นก็สามารถแยกกันไว้ต่างหากได้หรือสำหรับใครนะคะที่มีเป้าหมายระยะยาวขึ้นมาหน่อยอยู่ที่ สามถึงห้า ปีเช่นต้องการเก็บเงินดาวน์บ้านเก็บเงินแต่งงานนะคะหรือจะต้องมีเงินล้านแรกที่เราฝันเอาไว้การแบ่งเงินแบบนี้นะคะก็จะทำให้เราเห็นภาพได้ชัดว่าเงินแต่ละส่วนมีจุดประสงค์อะไรและไม่เอาไปใช้ผิดที่ผิดทางค่ะ วิธีที่สองนะคะก็คือหาช่องทางเพิ่มเงินออมค่ะ คือต้องบอกว่าสำหรับใครที่เก็บเงินได้เนี่ยเดือนละ ห้าพัน บาทต่อเดือนก็บอกว่าคุณก็มีวินัยทางการเงินที่ดีมากๆนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าเราบอกว่าเราอยากจะไปถึงเป้าหมายใหญ่ๆแล้วก็อยากจะไปถึงเป้าหมายที่ให้เร็วขึ้นนะคะเราก็ต้องหากลยุทธ์เสริมค่ะเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายเนี่ยได้เร็วขึ้นยกตัวอย่างเช่นนะคะก็คือการเพิ่มรายได้ค่ะอาจจะรับงานนะคะพิเศษสุดสัปดาห์การขายของออนไลน์หรือว่าการใช้ความสามารถพิเศษที่เราสามารถหารายได้เพิ่มเติมเข้ามาหรือเราสามารถที่จะลดรายจ่ายของเราลงมานะคะว่าลองดูว่าเดือนที่แล้วเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราใช้เงินไปกับอะไรบ้างและก็มีค่าใช้จ่ายส่วนไหนบ้างที่จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นหรือสามารถที่จะลดลงได้ค่ะอีกอย่างนะคะที่หลายคนมักลืมค่ะคือการใช้เงินโบนัสใช่ไหมคะคือแทนที่จะเอาเงินโบนัสเนี่ยไปใช้หมดนะคะเราอาจจะลองทำแบบนี้ค่ะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโบนัสเราอาจจะเอาเงินไปเก็บแค่นี้ก็สามารถทำให้เราเนี่ยไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นค่ะหรือจะเป็นวิธีที่สามนะคะนั่นก็คือใช้พลังของดอกเบี้ยทบต้นและเพิ่มโอกาสในการต่อยอดเงินออมค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากเก็บออมเงินนะคะในระยะเวลาที่เป็นหลักปีเป็นต้นไปอย่าดูถูกพลังของดอกเบี้ยทบต้นนะคะเพราะว่าการที่จะเลือกฝากเงินเนี่ยในที่ให้ดอกเบี้ยที่สูงกว่าหรือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนก็จะทำให้เงินเนี่ยของเราสามารถโตขึ้นได้เร็วขึ้นจริงๆและยิ่งเก็บนานนะคะก็จะยิ่งเห็นความแตกต่างที่ชัดเจนมากขึ้นค่ะเพราะว่าดอกเบี้ยที่เราได้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นต้นทุนใหม่และก็จะได้ดอกเบี้ยต่อไปอีกนี่แหละค่ะเขาเรียกว่าดอกเบี้ยทบต้นเพราะนอกจากการฝากเงินแล้วนะคะเรายังสามารถลงทุนในรูปแบบต่างๆที่อาจจะให้ผลตอบแทนได้ดีกว่า ยกตัวอย่างเช่นกองทุนรวมหุ้นหรือแม้กระทั่งตราสารหนี้นะคะแต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราก็ต้องศึกษาให้ดีและก็เข้าใจความเสี่ยงก่อนการลงทุนค่ะและสิ่งที่สำคัญนะคะยิ่งเราเริ่มเก็บเร็วก็จะทำให้เวลาในการทบต้นเนี่ยนานยิ่งขึ้นแล้วก็จะทำให้เงินของเราเนี่ยยิ่งโตไวขึ้นด้วยค่ะและวิธีที่สี่นะคะนั่นก็คือเราต้องหาตัวช่วยค่ะ ก็คือเป็นตัวช่วยในการที่จะบริหารเงินนะคะแล้วก็ติดตามความคืบหน้าด้วยการที่เรานะคะเห็นว่าเงินในแต่ละเป้าหมายเนี่ยโตขึ้นในทุกๆวันมันก็จะเป็นแรงผลักดันที่ดีเลยค่ะที่จะทำให้เราเนี่ยอยากที่จะเก็บเงินต่อ แทนที่เราจะรู้สึกว่าโหการออมเงินมันน่าเบื่อจังเลยเป้าหมายล้านแรกมันอาจจะดูไกล แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเนี่ยแบ่งเงินออมออกเป็นหมวดหมู่ที่ชัดเจน และก็มีเครื่องมือค่ะที่ช่วยบริหารเงินดีๆ การไปถึงเป้าหมายก็จะง่ายและก็เร็วกว่าที่คิดค่ะ แล้ว Kept by krungsri นะคะจะช่วยให้เก็บเงินล้านแรกง่ายขึ้นยังไงนะคะ ฟังถึงตรงนี้แล้วเนี่ยก็น่าจะเริ่มสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะว่าเอ๊ะ แล้วมันต้องมีเครื่องมือการเงินอะไรล่ะที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถแยกบัญชีการออมได้จริงๆนะคะและให้ผลตอบแทนด้วยดอกเบี้ยสูงถึง สองเปอร์เซ็นต์ สำหรับการออมเงินไว้ด้วยและพร้อมมีเครื่องมือที่ทำให้การออมเนี่ยเป็นเรื่องที่สนุกมากขึ้นในยุคดิจิตอลแบบนี้นะคะการที่จะมีเครื่องมือทางการเงินที่ดีที่จะช่วยให้การเดินทางสู่ล้านแรกเนี่ยของเราเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นมากค่ะเพราะว่า Kept by krungsri นะคะก็เป็นแอปพลิเคชันค่ะที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์นี้โดยเฉพาะเลยค่ะ Kept by krungsri นะคะก็เป็นแอปที่ออกแบบมาค่ะเพื่อคนที่อยากจะเก็บเงินให้ได้จริงๆนะคะโดยเฉพาะคนที่แบบเคยเก็บเงินแล้วแล้วรู้สึกว่ามันไม่รอดอะค่ะหรือแบบใช้หมดก่อนถึงสิ้นเดือนหรือแค่เงินในบัญชีเดียวกันที่ใช้จ่ายสุดท้ายก็หายเกลี้ยงไปแล้วนะคะซึ่งจุดแข็งของ Kept by krungsri นะคะก็คือเป็นทั้งที่เก็บเงินและมีระบบที่ช่วยให้เก็บเงินอยู่ค่ะทั้งระบบในเรื่องของการแยกเงินการเตือนสติและก็การสร้างวินัยไปแบบเนียนๆมาดูกันค่ะว่าแต่ละฟีเจอร์สามารถช่วยเราเก็บเงินล้านได้อย่างไรบ้างแต่ละฟีเจอร์หลักๆนะคะที่ช่วยเราได้แบบชัดๆเลยนะคะนั่นก็คือกระเป๋า Kept ค่ะซึ่งเป็นกระเป๋าเงินนะคะที่เราสามารถใช้จ่ายในประจำวันค่ะโดยที่เราเนี่ยสามารถตั้งงบรายเดือนเอาไว้นะคะยกตัวอย่างเช่นสมมุติน้ำบอกว่าเดี๋ยวเดือนนี้นะน้ำจะใช้เงินไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทส่วนเงินที่เหลือจากงบที่ตั้งใจจะใช้ก็สามารถแบ่งไปเก็บไว้ได้เช่นเดียวกันค่ะถัดมาก็จะเป็นกระปุกโกรค่ะกระปุกโกรนี้นะคะเหมาะมากๆค่ะสำหรับคนที่อยากจะเก็บเงินสำรองฉุกเฉินก็คือจะใช้เมื่อไหร่ก็ได้คือถอนได้เลยไม่มีเงื่อนไขเลยและสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะคือให้ดอกเบี้ยสูงมากก็คือให้ดอกเบี้ยสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะและการจ่ายดอกเบี้ยนะคะก็จะจ่ายให้ในทุกเดือนเลยเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการเก็บออมที่ดีค่ะและถ้าเราเผลอนะคะอยากจะกดออกมาใช้ค่ะรู้ไหมว่ามันมีฟีเจอร์เตือนก่อนใช้นะคือ alert before money out อ่ะคือเพื่อจะได้ล็อกกันไว้เลยว่าไม่ให้เราเผลอนะคะซึ่งเป็นบอกเลยว่าเป็นฟีเจอร์ที่แบบดีมากๆถัดมาค่ะนั่นก็คือกระปุกฟันค่ะนี่ก็บอกคนที่เรารู้ตัวว่าเฮ้ยเราเป็นคนมือไวใช้เก่งนะคะเพราะว่ามันจะช่วยในการเก็บเงินแบบไม่รู้ตัว ยกตัวอย่างเช่นแบบแอบเก็บทุกครั้งที่จ่ายเงินอ่านะคะก็จะเป็นการ auto grab นะคะหรือสมมุติว่าเรามีการโอนจ่ายนะคะจากแอปเมื่อไหร่เนี่ยก็จะเก็บเงินให้ทันทีอัตโนมัติหรือเก็บแบบตั้งสั่งเก็บเงินสม่ำเสมอเองก็ได้นะคะเรียกได้ว่าเป็นแบบ regular save ก็ได้เช่นเดียวกันเขาเรียกว่ายิ่งใช้ยิ่งเก็บแล้วก็จะยิ่งรู้สึกว่าการออมเนี่ยไม่น่าเบื่ออีกต่อไปค่ะซึ่งมันก็จะตรงกับทฤษฎีในการเก็บเงินเลยนะคะนั่นก็คือใช้สิบเก็บสิบใช้ยี่สิบเก็บยี่สิบพอเราทำแบบนี้ควบคู่กันไปอะค่ะสุดท้ายแล้วก็จะมีความสุขในการใช้เงินด้วยแล้วก็มีเงินที่เราสามารถเก็บออมได้ด้วยค่ะถัดมานะคะนั่นก็คือกระปุก Together ค่ะเหมาะกับคนที่มีเป้าหมายหรืออยากจะแบบแยกเก็บเงินให้แบ่งเป็นสัดส่วนโดยที่ไม่ปนกันนะคะเช่นสมมติเราอยากจะบอกว่าเก็บเงินไว้เพื่ออะไรหรือใครบางคนอยากจะเก็บเงินกับแฟนเพื่อจะได้ไปแต่งงานนะคะหรืออาจจะเก็บเงินกับเพื่อนที่จะได้ไปเที่ยวก็สามารถชวนมาเก็บด้วยกันได้แล้วก็สามารถไปให้ถึงเป้าหมายได้ไวขึ้นค่ะหรือเราสามารถที่จะใช้กระปุกนะคะเพื่อแยกค่าใช้จ่ายก็ได้นะคะเช่นสร้างกระปุกสำหรับค่าใช้จ่ายของลูกสร้างกระปุกสำหรับค่าผ่อนรถกระปุกสำหรับค่าประกันต่างๆหรือกระปุกค่าใช้จ่ายในบ้านแบบนี้ค่ะมันดีมากๆเลยเพราะมันจะทำให้เรารู้ว่าเงินแต่ละส่วนเนี่ยมีจุดประสงค์ที่ชัดเจนแล้วก็จะไม่เอาเงินมาใช้ปนกันค่ะกระปุกลงทุนนะคะ Kept Invest ค่ะก็พร้อมตอบโจทย์ในเรื่องของการออมเงินและก็การลงทุนในแอปแอปเดียวให้คุณต่อยอดเงินออมด้วยการลงทุนในกองทุนรวมได้หลากหลายบลจ.ในที่เดียวด้วย Kept Invest Power by Finnomena ค่ะ เพื่อเพิ่มโอกาสให้เงินออมโตได้ไวขึ้นนะคะและที่สำคัญรู้ไหมคะว่าเราสามารถวางแผนลงทุนเพื่อลดหย่อนภาษีก็ได้เช่นกันนะคะโดยสามารถที่จะทยอยลงทุนแบบ ดี ซี เอ ได้ด้วยพร้อมกับ My Wealth ค่ะที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถดูภาพรวมเงินออมนะคะแล้วก็ดูภาพรวมเงินลงทุนได้ในที่ที่เดียวนะคะคือเราสามารถรู้ได้เลยว่าตอนนี้เงินของเราเก็บอยู่ตรงไหนของเป้าหมายแล้วใกล้ที่ไปถึงเป้าหมายแล้วหรือยังนะคะซึ่งการใช้กระเป๋ากระปุกในแอปนี้ไปด้วยกันนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถบริหารจัดการเงินและต่อยอดเงินได้ในเวลาเดียวกันค่ะสุดท้ายแล้วนะคะโอกาสในการเก็บเงินหนึ่งล้านแรกก็เป็นไปได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะแถมยังสนุกอีกด้วยซึ่งบอกเลยว่าแอป Kept เนี่ยก็คือเป็นแอปของธนาคาร krungsri สมัครออนไลน์ก็ง่ายแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีบัญชีธนาคาร krungsri มาก่อนก็สามารถสมัครได้เลยค่ะที่ต้องย้ำในเรื่องความสนุกนะคะเพราะว่าการเดินทางไปสู่เงินล้านแรกเนี่ยไม่ใช่เรื่องของปลายทางเท่านั้นนะคะแต่เราต้องอย่าลืมหาความสุขระหว่างทางด้วยซึ่งการที่มีระบบที่ดีนะคะและวินัยที่ดีเนี่ยก็จะช่วยให้เราเนี่ยสนุกกับการออมและการลงทุนได้มากขึ้นไม่รู้สึกว่าเป็นภาระหรือความยากลำบากและถ้าใครนะคะยังรู้สึกว่า ยังไม่มีวินัยพอ ก็แค่หาตัวช่วยดีๆ ที่ทำให้การเก็บเงินเป็นเรื่องง่าย และก็เป็นเรื่องสนุก และอยู่กับเราได้ในระยะยาว เหมือนอย่างที่ Kept by krungsri ออกแบบมาให้ค่ะ ใครที่สนใจอยากจะเก็บเงินได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถถึงเป้าหมายได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยที่ App Store และ Play Store นะคะ หรือสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคปบาย krungsri ดอท คอม สำหรับ อี พี หน้านะคะ เราจะมาคุยกันเรื่องอะไร หรือใครมีไอเดีย หรือมีคำถามอะไรนะคะ ก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในรายการ Money Manual นะคะสำหรับ อี พี นี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ เก็บเงินไม่อยู่ใช้ Kept by krungsri สิ แอปที่มีฟีเจอร์ช่วยเก็บออมเงินให้ รับดอกเบี้ยสูง อยากเก็บเงินได้ โหลดแอป Kept เลย
Mission to the Moon. Continue with your mission.
เงินทองของมีค่าแต่จะใช้อย่างไรให้คุ้มค่า พบกับ Money Manual คู่มือการเงินสำหรับคนทำงานยุคใหม่ที่โรงเรียนไม่เคยสอน เรียนรู้ง่ายเข้าใจไวกับน้ำธนทรกาญจนิสากรหรือน้ำไฟแนนซ์ทุกสัปดาห์พบกับเคล็ดลับและเรื่องราวชีวิตจริง ที่จะช่วยให้คุณบริหารเงินแบบมืออาชีพ และไม่มีวันอดตายค่ะ พบกันทุกวันพฤหัสตั้งแต่วันที่ สอง มกราคมเป็นต้นไปทางช่อง YouTube และ Facebook ของ Mission to the Moon